สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพอาคานยี่จากแพ็คแมนซิตี้กันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 36 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพอาคานยี่ให้มีค่าพลัง Overall สูงสุดคือ อัพความเร็ว ความอึด 4 ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ 6 การเล่นเกมรับ 12 จะไม่เหลือ point ไปอัพ playstyle เพิ่มนะคะ อาคานยี่จะตันอยู่ที่ 92 นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 95 เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาใส่ในทีมจะตัน 95 ก็ต่อเมื่อค่าทีม playstyle รวมต้องไม่ต่ำกว่า 99 นะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบเจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Katniss ด้วยนะคะ บ๊ายบาย